โตทันใจ ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ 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 ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ ไม่สูญเปล่ายืดใหญ่ยาวโตได้ทันที
สวัสดีครับช่วงทำเกษตรดีมีกำไรวันนี้เราจะพาไปพบปะเคสดีๆต่างๆมากมายหลังจากรับชมแล้วนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนและญาติพี่น้องด้วยครับ สวัสดีครับ Smart Farmer นะครับ ออกพบปะกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับตีห้ากว่าๆนะครับ ไร่ตั้งแต่ไร่อ้อยมานะครับ และมาถึงนะครับไร่ข้าวโพด ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้นข้าวโพดอะไรมันจะอวบอิ่มและก็ต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับทั้งที่ปลูกได้นะครับ ระยะเวลาแค่ไม่เกินสี่สิบวัน ซึ่งข้าวโพดเป็นพืชหลักพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับที่น่าจับตาเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปพบปะเกษตรกรที่ได้ใช้ปุ๋ยนะครับสมายพลัสสี่หรือภายใต้โลโก้ตุ๊กตายิ้มครับด้านนี้ครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับยืนใกล้ๆนะครับท่านผู้ช่วยแล้วกันเนาะ นะครับนี่ฮะ ผู้ช่วยซึ่งอยู่ในเขตของ ภาคกลางใช่ไหมครับอยู่จังหวัดนครปฐม
ครับ ครับ
ถูกต้องไหมครับและได้หันมานะครับ ทำเกษตรอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอคอนสาร
ครับ
เป็นเขยที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อยู่กี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบกว่าปี
ครับ
ปัจจุบันนี้ปลูกอะไรอยู่บ้างครับ
อ้อย
อ้อย
ข้าวโพด
อ้อยกี่ไร่ครับอ้อยกี่ไร่
ข้าว อ้อยยี่สิบไร่ครับ
อ้อยยี่สิบไร่ข้าวกี่ไร่ครับ
ข้าวแปดไร่ครับ
ข้าวแปดไร่นะครับแล้วก็ข้าวโพด
สองไร่ครับ
สองไร่นะครับซึ่งมีผู้นำที่ยืนรายเรียงอยู่ด้านนี้ชื่ออะไรครับ
โรงเรียนจำรัดใบ
วงเดือน
จ้ะ
จำหลัดใบนะครับคุณเสียงชุมแพนะครับคุณพ่อประพงศ์ท่านเอเจนซี่ระดับจังหวัดชัยภูมินะครับท่าน อ่าแหล่อะไรนะฮะ
เรียนเรียนนาบัวครับ
แหล่นาบัวนะครับนะคุณสำรวจวงคงนะครับแล้วก็คุณดารณีต่อวาด ปลูกอะไรยากที่สุด
ปลูกทุเรียนครับ
ปลูกทุเรียนยากที่สุดนี่เห็นไหมนะครับนะเห็นไหมเนี่ยฮะมีต้นทุเรียนด้วยนะนะครับปลูกทุเรียนยากครับ
ปีปีหนึ่งแล้ว
เพราะเหมือนปลูกยาง ห้าหกปีเจ็ดปีถึงจะได้กินลูกใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พืชที่ปลูกนะครับแล้วก็ได้กินเร็วที่สุดก็คือข้าวโพดถูกต้องไหม
ครับ
ไม่เกินสามเดือนหรือไม่เกินสี่เดือนอันนี้เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์หรือข้าวโพดอะไรครับ
อาหารสัตว์ครับ
เป็นพันธุ์อะไรครับ
มันผสมพันธุ์ให้บริษัทครับ
ผสมพันธุ์ให้บริษัท ไม่ได้ปลูกไปเป็นอาหารสัตว์แต่เราปลูกเป็นพันธุ์หลักเป็นพันธุ์ขยายถูกต้องไหมนะครับปลูกกี่วันแล้วครับ
ครับ ครับ ไม่ถึงสี่สิบวันครับ
ไม่ถึงสี่วันได้ใช้ปุ๋ย นะครับธาตุอาหารรองสมายพลัสสี่มาใช้กี่กระสอบครับต่อสองไร่
ใช้กับคู่เคมีหนึ่งต่อหนึ่งครับ
หนึ่งต่อหนึ่งอันนี้กี่กระสอบ
นี่สองครับ
สองกระสอบก็คือห้าสิบกิโลกรัมแล้วก็เคมีห้าสิบกิโลกรัม
ครับ
นำมาหว่านสองกระสอบพอดี
ครับ
เห็นข้อแตกต่างระหว่างการใช้ไม่ใช้ยังไงครับ
ต้นมันใหญ่ครับ แล้วก็เสมอกันดีครับข้าวโพด
ต้นใหญ่ต้นอวบ
ครับ
พี่น้องครับปกติข้าวโพดแน่นอนครับมันก็จะมีพวกหนอนกระทู้ใช่ไหม
ครับ
นะครับหนอนหนังเหนียวมากินแน่นอน
ตอนนี้ยังฉีดไม่ได้ครับมันแฉะอยู่
ยังฉีดไม่ได้เนาะนะครับ
เดินเดินไม่ได้ครับ
นี่อายุแค่สี่สิบวัน
ครับ
ถ้าเทียบกับไม่ได้ใช้นี่มันมันจะโตขนาดนี้ไหม
อืมไม่ไม่ขนาดนี้ครับประมาณประมาณหัวเข่าครับ
ไม่ขนาดนี้เนาะ มาหัวเขาเฮ้ยยาตอนนี้ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับพี่น้องครับนะสูงแล้วเกือบสองเมตรถูกต้องไหม นะฮะเกือบสองเมตรแล้วนะครับ
ใครๆมาดูก็ว่างามครับ
งาม
ครับคนที่ปลูกนำกันนะครับ
นะครับอันนี้ปลูกค่าเฉลี่ยก็หนึ่งไร่น่าจะไม่ต่ำกว่า หกพัน กว่าต้นถูกต้องไหม
ครับ
นะครับ อีกกี่เดือนได้เก็บเนี่ย
มันร้อยยี่สิบวันนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับเหลืออีกประมาณแปดสิบวัน
ประมาณ สิงห้าครับ
นะครับเหลืออีกประมาณแปดสิบวันก็จะได้เก็บนะครับถ้าลำต้นมันดีขนาดนี้นะครับใบสวยขนาดนี้ตอนออกฝักคิดว่ามันจะสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์เนาะ
คิดว่าเต็ม
คิดว่าเต็มฝักแน่นอนเนาะนะครับน่าจะเก็บได้ต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองฝัก
ครับ
ถูกต้องไหมครับเพราะผมเคยปลูกสถิตินี่ครับเก็บได้ถึงสองฝัก
ครับ
นะครับสังเกตง่ายๆครับนี่ฮะลำต้นนะครับมันอวบมันอิ่มนะครับแล้วก็รากเนี่ยถ้าจะมองให้เห็นนะครับอีกประมาณเดือนนึงมันก็จะรากก็จะโผล่ขึ้นมาเยอะนะครับ ก็ประทับใจครับผู้ช่วยครับประทับใจตรงไหนครับมากที่สุดครับ
ประทับใจคือว่ามันประหยัดต้นทุนครับ
ประหยัดต้นทุนลดลงไปครึ่งต่อครึ่ง
ครับ
ปุ๋ยเคมีที่นำมาผสมกระสอบเท่าไหร่ครับ
พันห้าครับ
พันห้าแต่ใช้ปุ๋ยนะครับธาตุอาหารรองตาสมายยิ้มเนี่ยนะครับ หนึ่งกระสอบก็สามร้อยเจ็ดสิบห้าถ้าคู่หนึ่งก็ตกประมาณไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ครึ่งต่อครึ่งเนาะ และพวกหนอนพวกแมลงเนี่ยรบกวนเยอะไหม
ไม่รบกวนเท่าไหร่ครับ
น้อยนะฮะนะถ้าเทียบกันแล้วน้อยนะครับแสดงว่ามันสร้างภูมิต้านทานต่อโรคและแมลงให้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อนบ้านสอบถามบ้างไหมเท่าที่สอบถามว่า
ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
อืม
บอกว่าใช้ปุ๋ยตัวแรกครับ
อืมตัวแรกนะครับนะอ้าวความประทับใจครับที่ทำการเกษตรมาทั้งหมดยี่สิบปีประทับใจตรงไหนมากที่สุดครับ ข้อที่หนึ่ง
ประหยัดต้นทุนครับ
ประหยัดต้นทุนข้อที่สอง
คือว่ามันเที่ยวนาน
เขียวทนเขียวนานนะครับลำต้นก็ใหญ่ใบก็นะครับมีความสมบูรณ์ก็เรียกว่าเขียวทนเขียวนานด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นอีกไม่เกินแปดสิบวันครับเรามาพิสูจน์กันว่า ข้าวโพดสถิติที่เคยบอกว่าฝักใหญ่ฟันไม่หลอน้ำหนักเต็มนะครับค่าเฉลี่ยฝักหนึ่งนะครับเกือบห้าขีดถึงหกขีดหรือประมาณหนึ่งกิโล
ครับ
เรามาพิสูจน์กันครับ วันนี้โครงการ Smart Farmer นะครับ ภายใต้โลโก้ตุ๊กตายิ้มของบริษัทเนเจอร์พาวเวอร์ฟาร์มต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับ บริษัทเนเจอร์พาวเวอร์ฟาร์มและก็ เกษตรทุกภาคส่วนครับในเขตของจังหวัดชัยภูมิครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายบายครับ โตทันใจ
โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาวทันใจ
ยาว
ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ไม่สูญเปล่า ยืดใหญ่ยาว โตได้ทันที